ให้เป็นก้อนภูเขา
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
กำลังเทดินใหม่
โอ้ยจะหกไหมน้อลูก
ดินใหม่
เด็กอยากปลูกต้นไม้
เอ๊ะ ทางนี้
วันนี้เราจะให้เด็กปลูกต้นอะไรคะ
ต้น อะไรนะ ผักบุ้งอ่อน
ให้ทาย ต้นอ่อนผักบุ้ง
ต้นอ่อนผักบุ้ง
โอ้ย ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขี่ยดินใหม่
แม่ว่านะ ใส่ดินลงไปอีกก็ได้แล้วก็ใช้ ที่เกี่ยน่ะเกี่ยไปเลยไม่ต้องแบบอันนี้มันเหมือนทำท่าเหมือนจะทำขนมนะเนี่ยแม่ว่าเนี่ย <laughs> ตายตายเหมือนทำขนมเลยลูก เทลงไปยอดเยี่ยม อีกนิดนึง โอ้โห <laughs> เอาตักใส่คืนในกระสอบดินก่อนค่ะก่อนค่อยเขี่ยนะคะ
เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะทุกคน
ถูกค่ะมันเกินค่ะทุกคน
มันเกินกระถาง
ค่ะตายตาย
เราต้องตักค่ะ เกีย
เขี่ยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันคะ
เราจะทำปลูกต้นไม้ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวเราก็โรยเมล็ดแล้วก็เอาดินเก่านะคะที่เราใช้ปลูกไปแล้วนะคะเอามา
เดี๋ยว
ใส่ทับนะคะทุกคน
ค่ะระหว่างนี้แม่ขอเตรียมดินใหม่นะคะคือว่า เอิ่ม <laughs> แป๊บนึง อัตตะ โอเคขั้นตอนต่อไป
คือการ
ทำให้อะไร นิดนึงให้มันเสมอกัน
นิดหนึ่งค่ะทุกๆคน
ใช่
ก็
แล้วเดี๋ยวน้องเชเอม
เหมือนทำขนมนะคะ
<laughs> น้องเชเอมจะค่อยๆอะไรคะ ค่อยๆเอาเมล็ดต้นอ่อนเนี่ยโรยโรยโรยไปนะลูก เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะคะ
โอเคโรยเลยค่ะ
โรยแบบนี้ตึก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 
ค่อยๆโรยนะคะทุกคน
โรยแบบว่าให้มันเต็มพื้นที่ค่ะ เต็มพื้นที่แบบแต่ว่าอย่าให้มันซ้อนกันนะคะ
ต้องเขี่ยก่อน
ได้ได้จริงๆใช้มือเขี่ยก็ได้นะคะมือแบบ เขี่ยอ่ะหนูทำได้ไหมคะ
ทำได้ ตอนนี้นะคะเราได้โรยเมล็ดไปหมดแล้วเนาะ
แล้วก็
เราก็จะกดนะคะ
นิดนึง
นิดนึงไม่ต้องลึก
ใช่ใช่ แล้วก็ทำไงต่อคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินเก่านะมาทับ
ไม่เราจะไม่ใช้ดินเก่าดินเก่าอันนี้แม่ตากเอาไว้เฉยๆนี่ตาก
เราจะใช้ ดินใหม่นะคะตักเลยค่ะ
โรยบางๆเลยลูก
ไม่โรยแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเกินเอา
โรย บางๆลูกอันนี้เดี๋ยวนะคะ
บา ง บาง
ไม่ต้องปิดหนามากเพราะว่า
เดี๋ยว
บา
ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดเลย
งๆละ จ้ะเสร็จ
โอเคพอบางแบบนี้นะคะแล้วก็เลอะไปเลย
แล้วก็โรยรดน้ำลูก
รดน้ำค่ะน้ำ
น้ำอยู่ไหนเนาะ
อีกนิดนึง
พอให้ปิดแบบไม่เห็นต้นนะลูก อ่ะทำเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หาน้ำให้
น้ำนะคะ อันนี้นะคะในการ ฉีดนะคะ
ฉีดลงได้เลยลูก ไม่ต้องจ่อหรอกฉีดให้มันเป็นฝอยๆ เก่งมาก ให้มันชุ่มให้มันทั่วเลยค่ะ ทั่วยังคะ ทั่วแล้วก็พอค่ะ
ทั่วแล้วนะคะ
โอเค
นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาพลาสติกเนี่ยมาคลุมแล้วก็
จริงๆเราต้องเอาพลาสติกมาคลุมนะคะทุกคน
แล้วก็เอาไง เก็บมันไว้อย่าให้ส่งโดนแสงแดดแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันประมาณกี่วันรู้ไหม7 วันก็ได้กินแล้วต้นผักอ่อนผักบุ้ง
วัน 7 วันต้นอาจจะงอกเต็มวัยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะโอเคปิดคลิปยังไง
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เย้